สวัสดีค่ะ เอฟ ซี และเพื่อนๆ ยายการก็มาทักทายเพื่อนนะคะ เอาถ่ายบรรยากาศท้องฟ้าและทุ่งนาให้ชมนะคะ สวยๆนะคะ ยายการชอบบรรยากาศแบบนี้นะคะ เย็นๆเนาะ ยามเช้ามันก็จะเย็นนะ ก็ดูแล้วมันก็สดชื่น แจ่มใส จิตใจปลอดโปร่งนะคะ มาชมด้วยกันนะคะ แล้วฟังเพลงเพราะๆไปด้วยกันค่ะก็มีนก ตัวใหญ่ๆลงมาหากินหอยนะคะ กินหอยตอนถ้าเกิดเรายังต้นเล็กๆอยู่เราก็จะไล่ ตอนนี้เราไม่ไล่แล้วค่ะ
เช้ามาซ่อมข้าวค่ะ ข้าวมันขึ้นไม่ทั่ว ก็ดึงเอาตรงที่มันขึ้นเยอะๆมาซ่อมนะคะ ก็มีความสุขไปอย่างเนาะ ซ่อมข้าว เล่นน้ำแต่เช้า เดี๋ยวมันก็โตเท่ากันนะคะ เพราะว่ามันเป็นข้าวรุ่นเดียวกันเนาะ แล้วก็ไปทำงานค่ะ
ฟังเพลงเพราะๆดูบรรยากาศทุ่งนาข้าวเขียวขจี มันรู้สึกมีความสุขดีนะคะ เอฟ ซี ชาวบ้าน ชาวนา ก็จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน จะมีความสุข ไปอย่างหนึ่งนะคะ อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่พอเพียงแล้วไม่ทำอะไรนะคะ มีความสุขค่ะ ข้าวแต่ละเม็ดนะคะ กว่าจะได้มาเป็นข้าวสารให้เราหุงกินอย่างอิ่มหนำสำราญ ก็กว่าจะเติบโตก็ดูเอานะคะ ต้นข้าวดูแล้วมีความสุข เมื่อถึงเวลาเขา ท้อง เขาเรียกว่าข้าวมารท้อง ท้องข้าว มันก็จะออกรวง แล้วก็จะสวยงาม แล้วก็จะกลายเป็นข้าวเปลือก แล้วก็มาเป็นข้าวสารให้เราได้กิน เพราะฉะนั้นใครกินข้าวอย่าให้เหลือจานนะคะ สงสารค่ะ แม่โพสพเลี้ยงเราจนเป็นสาวเป็นหนุ่มนะคะ เรามีชีวิตอยู่ได้ก็คือข้าวนะคะ ข้าวเอาไปแปรรูปเป็นขนมปังบ้างอะไรบ้างอะนะคะ ก็เกิดมาดำเนินเกิด เอ่อ เอ่อสายพันธุ์ก็มาจากข้าวนะคะ แม่โพสพมีบุญคุณมากนะคะ ก็ขอให้ เอ่อเคารพนับถือ แม่โพสพนะคะ แม่โพสพเลี้ยงดูเรานะคะ
สุดท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี และท่านผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปนะคะ ถ้า ตรงไหน ขาดตกบกพร่อง ไม่ เพราะหรือไม่มีเนื้อหา ก็ขอโทษขออภัย ยายกานจะ หาคลิปดีๆมาให้ชมกัน เรื่อยๆนะคะ แต่จะ ดีไปกว่านี้หรือจะไม่ดีเท่านี้ ยายกานก็ยังวิเคราะห์ตัวเองไม่ได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง